ในวิดีโอนี้ผมกับเพื่อนจะพาคุณผู้ชมออกไปสำรวจเกาะไดโนเสาร์ร้าง และเขาว่ากันว่าไดโนเสาร์บนเกาะแห่งนี้น่ากลัวยิ่งกว่าผีซะอีก
ไอ้เหี้ย พ่อมึง
และเพื่อเป็นการพิสูจน์ความจริง ผมเลยจึงทำการได้บันทึกวิดีโอนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
โอเคโอมมึงเห็นกล่องพวกนี้ไหม
อ่า
อันนี้เป็นของคนของคนที่เขาจะมาเล่นกันแต่ว่ากูบิดงั้นเราเอาแค่สองกล่องพอเฮ้ยรู้ไหมกลางคืนแม่งมืดตึ๊บไปนะ
จะหาไหนกันไอ้เหี้ยยังสว่างเลย
เอาแหละเราหาที่ลงไปข้างล่างก่อนดีกว่านะครับนะ
นี่เหี้ยอะไร
อะไรอ่ะอ๋อถ้าเรากดแล้วเราจะวาร์ปไปอีอ่ะอย่าไปกด
เอ้ยช่วยกูด้วย
โอ้มึงอยู่คนเดียว
ช่วยกูด้วย
มานี้ไหมกลางป่าเลยเนี่ยมาป่ะ
เอาดิ
มึงกดก่อนโอเคมึงไปแล้วตากูปึ๊บเชี่ยไอ้นี่มันในจูราสสิกโบนี่ที่มันมีตัวอะไรไม่รู้กระโดดขึ้นมา
ไม่เห็นมีปลาเลย
ขึ้นมา
ไม่เห็นมีปลาเลย
ภารกิจของเรานะครับคุณโอมครับเราต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในนี้ให้ได้กี่วันดี
สามหมื่นวันครับ
โอเคตัวเชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อชาวบ้าน
มึง มึงเห็นไอ้เชี่ยอะไรวะ
ตกใจหมด ไอ้เหี้ยพ่อมึง
ไอ้เหี้ยอะไรมันมืดไอ้มึงอยู่ไหนโอ้ยเหี้ยถอยดีห่างมึงบอกว่ากูอยากกินนะไอ้เหี้ยมึงดูตัวเองก่อนเลยไอ้เหี้ยคนมึงคิดว่ากูถ้ามึงคิดว่ากูเป็นคนขวัญอ่อนใช่ป่ะ
ไม่ไปกันดีกว่าคุณโอมครับ
เอาตัวรอดยังไง
ไอ้เหี้ยมึงดูถ้ากูคุยกับมึงอยู่แล้วกูหันไปแม่งพุ่งมาจะไม่ให้กูตกใจได้ไง
เสียงอะไรอ่ะ
กูจะรู้ไหมเนี่ย
ดีเมเจอร์
ผมจะพาผมคือผมจะมาแกล้งมันให้มันตกใจคือสรุปคือกูตกใจเอง
แหมไอ้เหี้ยท้าผิดคนแล้วไอ้สัตว์คิดว่ากูไม่เคยเล่นเกมผีเลย
นี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยทำทำไมเนี่ย
ล็อกไงให้สวยๆ
โอ้วิข้าวข้าวข้าวเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
อะไรอ่ะ ทุบได้เหรอ
อาหารถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ขุดเลยไปครับขุดครับอุ้ยเริ่มแหลกเริ่มแหลกโหลดผีโหลดผีโอเคคุณผู้ชมเรามาชั้นสองกันนะฮะไปทางไหนดีโอมกูให้มึงเลือก
เสียงมันจะทางด้านซ้ายเราไปด้านซ้าย
โอเคกูไปด้านซ้าย
เราจะวิ่งเข้าหาปัญหาใช่ไหมไอ้
ถูกต้อง
โอ้ยเหี้ยมึงทารุณทารุณมากเลย
เฮ้ยมีมีของป่ะดูดิเฮ้ยเฮ้ยของของมีป่ะมีป่ะโอ้โห
โอ้ยสัตว์มึงทำกล่องไปหาอะไรครับไอ้เหี้ยทำไมไม่ใส่ของเลย
เหี้ย ไม่ใส่ของให้สักชิ้นนี่โอมปัจจัยสี่ไฟเก็บเก็บ
เสียงเหมือนไดโนเสาร์เลย
หมามั้ง
แล้วมึงปิดแป๊บนึงแล้วมึงปิดปิดทางออกทำไมอ่ะ
ไม่ มันไม่มีทางเข้ามึงไดโนเสาร์บ้านมันเข้าประตูได้ครับบล็อกเดียวเนี่ย ได้ยินเสียงประกาศป่ะ
ไอ เราจะรอดกับคืนนี้ไปได้ไหม
ฮะ อยากรู้มันก็ลงไปสิ
โอเคได้
เฮ้ยโอมเราครับท็อตดีกว่าไหมเรามีฐานป่ะ กูเออ
มันลงไปข้างล่าง เฮ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยมันมาหากูไอ้สัสไอ้สัส ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
กูไม่เห็นจอไอ้
โอมช่วยด้วยช่วยด้วย
กูตายกูตายแล้ว กูตายแล้วไอ้
อะไรอะโอม
กูก็ไม่รู้
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้น ไปยังวะ ไปยังไปยัง
โอ้โห
อุ้ยแม่งพังบล็อกโอ้ โหโอมไม่ต้องขุดไม้นะเนี่ย
กูไม่ได้ขุดนะ
โอ้ไม่ต้องขุดแล้วไปลงไปเก็บของกัน โอ้โห
แล้วพี่แอ็กกูอยู่ไหนอะ
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอ้ออยู่ในตัวกู อุ้ยพายโอมมาทำอะไรเนี่ย
มึงเอากูทำอะไร มันล็อกก็เคยโดน
โอมนี่คือ
กูเคยโดนลองแล้ว
โอ้โอ้ โอ้โอ้
อยู่ไหนอะ
หน้ามืดหน้ามืด
อยู่ไหนอะกูไม่โดนกูไม่โดน
ไม่โดนอ่ะ ส่องดูข้างนอกเดี๋ยวที่มีตัวอะไรอยู่หรือเปล่า อุ้ยไอ้สัส ทุบไม่กล่าวไม่บอก
มันมืดอะ
โอ้โอเคอันนี้ได้ยิน
<laughs>
<laughs>
นั่นตัวเฮียอะไร
ไหนไหน
เออบอลลูนเหรอ เออบอลลูนบอลลูน
ไอ้เวรเอ้ย
ไอ้เฮียหลอนหลอนแล้วไอ้เฮีย
ถ้าไม่ออกชาตินี้ก็ไม่หายกลัว ลงไหมลงไหมลงลงลงนี่ลงนี่ มีน้ำอยู่มีน้ำอยู่ลงลงฝั่งนี้
เราอยู่ตรงไหนของแบบยังไม่รู้เลยนะ
ลงฝั่งนี้
เออนั่นจริงลงได้
โอเค ไม่ได้แดกกู อุ๊ยอะไรวะ
หมายกูไอ้เหี้ย
มันคืออะไรอ่ะ ไปสะพานอยู่นู่น
เราจะไป เฮ้ยเสียงอะไร
ไปไปเดิน อะไร
เสียงดังมากเลยแกเสียงด้านซ้ายอ่ะ อ๋อมึงขุดหญ้าไอ้สัตว์
ทุบหญ้าเปล่า มึงมึงไม่ตกใจเสียงกี่มึงตกใจเสียงหญ้าใช่ไหม
เออ มันมันดังมันดังสะดุ้งขึ้นมาไงแบบ
เยี่ยม
กำลังแบบกำลังผ่อนคลายอ่ะ
ไม่มีคำว่าผ่อนคลายครับคุณโอม เรากำลังเดินเข้ากรงเสือแล้วฮะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะตายตอนไหน
เอาอาจจะเจอเพื่อนคนคนหนึ่งก็ได้ฮะ
ว้าวมามาสร้างแคมป์กันเอาตรงไหนตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยแล้วถ้าตามพล็อตหนังสยองขวัญแล้วมันจะมีฆาตกรมาไล่ฆ่าเราด้วยนะเราอยู่ใกล้กลางป่าเนี่ยเราต้องสร้างบ้านกระท่อมขึ้นมาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะไอเฮีย เอาค้าหมดเลย
นี่โอม โอมช่วยด้วยโอม
อย่าอย่าอย่าไม่ต้องกลัวตะโกนตะโกน
มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้สัส
มาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมาหากูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหโอม
กูบอกแล้วตามพล็อตหนังเลย
โอ้ย โอ้ย
ตามพล็อตหนัง
ตามพล็อตหนังเอ๊ะตามพล็อตหนัง
โอ้โหไอ้เหี้ยฝนตก
โอมเสียงมามึงรีบช่วยกูเถอะ
เสียงจากทางด้านเสียงเสียงจากทางด้านขวา
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้ Siren Head
เสียงเสียงจากด้านซ้าย
ทางไหนมึงนำไปดิ
จะทาง
แป๊บนึงแป๊บนึงขอทำขอทำเต็นท์ให้เสร็จก่อน หุ้ย สายจริงด้วยโอมหูฟังประจำปี อยู่ไหนวะ
ถ้าเดินตรงไปน่าจะเจอนะ
หืม
เสียงกับด้านขวา
ขวาเหรอ
ทั้งขวาทั้งซ้ายเลย
โอ๊ะมันอยู่ข้างหลังโลอีเหี้ย
ตัวอะไรอ่ะ
มึงเดินไปใกล้ดีเนี่ย ซูมดูทางนู้น
ไอ้เหี้ยมืดกูมองไม่เห็น
ใกล้อีก
อะไรอ่ะ
ใกล้อีกทางนี้ เดินมาโอมหูแตกไง
นั่นตัวอะไร
ปิดไฟแป๊บ มันเดินมามันเดินมา
มันตามแสงไฟมันตามแสงไฟให้ดูไฟ
มันมึงถืออยู่คนเดียวเนี่ย
เราเรียกไซเฮสมาแล้วก็วางกับดักตรงนี้แล้วเราเอาชีวิตรอด
ไปไหนแล้ว
เพราะงั้นแล้ว
เอ้า หาย
หมดเวลาสปอนมั้ง
เอ้า ให้ตายเถอะว่าโอม
ฮะ
หาย
respawn respawn
ผมว่านะครับคุณผู้ชมครับตอนเช้าเราต้องไปหาถ่าน
เฮ้ยเสียงอะไร
ไม่ใช่ทำท็อต
ไอ้เหี้ย กูก็ว่าอยู่เสียงตัวเหี้ยอะไรวะ มันคือตัวอะไรไอ้ไดโนเสาร์เหรอ ข้าปลอดภัย
เชี่ยแม่งอยู่บนหัว
ไอ้เหี้ยข้างบนหัว
ใช่ปะวะเพื่อความแน่ใจคุณผู้ชม โอเค โอ้ ไปแล้ว เออทำไมไม่ทำตั้งแต่แรก
มันไฟกู
เออ
เอ้ยเหี้ยโคตรเรศเลย
ไปแล้วผมเดินทางต่อนะครับ นั่นอะไรนะโอม
อะไรไม่เห็นมีเลยไอ้หอคอยเนี่ย
ว้าว
ไม่มีอะไรเลยไม่ไม่ใช่ texture
หอคอยบาบิโลน
ไม่ชินกับไอ้ texture pack เลย
ทำไมอ่ะ
เปล่ามันทำให้กูมองแบบบางอย่างแบบเออมันสะดุดตาขึ้น
อุ้ยบล็อกเหล็กไอ้เหี้ยขุดสิรอเลยล่ะ ขุดเลยโอมบล็อกเหล็กจะได้ทำขวานทำ pickaxe ทำดาบ นี่เราไม่มีดาบเลยเนี่ย
เราจะเอาอะไรไปสู้ไอ้คนนั้นวะเฮียตีมันช็อตตาย
เฮ้ย เช้าอันหม่นหมองไม่สดใส
แต่ได้เหล็กนะ
โอเคครับมันหมุนหมองแต่ว่าเราก็ได้เหล็กมา
ไอสัตว์ฝนตกอีก
โอ้โหขอบคุณให้กูชื่นให้กูได้ชื่นใจหน่อยก็ไม่ได้ เราอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วโอมเราต้องเดินทางต่อที่จริงแล้วเนี่ย เออมาบงบาบ้านอะไรลืมไปเลย ลงมา ใช่แล้ว
เฮ้ยเชี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้โอม ไอ้โอมไอ้โอมขึ้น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 ไอ้สัตว์
ไหนมึงบอกเดินทางต่อไงไอ้เหี้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
แล้วเดินแล้วคำเดินทางต่ออ่ะ
กูไม่กล้ากรีดกูกลัวแม่กูด่า
ไอ้เหี้ยกูกินไปแล้วไอ้สัตว์
อยู่ไหนอะ
กูไม่รู้
แม่งเอ้ย มันอยู่ตรงนี้ ไว้ขึ้นไม่ได้ดิ
งั้นเราไปคุยกับมันไหม
อย่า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  มัน target แต่กูรู้ไหมกูตายเยอะกว่ามึงไม่แต่ตอนนี้เนี่ย
กูไม่รู้
ไอ้เหี้ย ลงไปเช็คก่อน ไปยังอ่ะโอมลงมาวิ่งเลยโอมลงมา
พี่ไปไหน
สาม สอง หนึ่งไปแล้วเด้อ สองตัวเหี้ย โอมมึงกด เอฟ ห้า ดูข้างหลังมึงอ่ะ ไอโอม
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ไหวแล้วโอมสู้ไหมเอาดาบมา สู้ไหม
ดูก็ได้
ไป มา
เย้
เอ้า
เป็นไงกูฆ่าแล้วกูเก่ง
โอมเจอแล้วเจอแล้ว วิหลอดอาหารหมดลืมกินข้าวโอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ไม่มันอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มทำลายแล้ว
มันอยู่นี่โอ้โหโอ้
โอ้
โห
ไอ้เหี้ยน่ากลัวสุดเลยไม่ใช่เหรอวะไอ้ตัวเนี้ย
โอ้โห
โอ้โหหลอดอาหารด้วยเป็นโอ้โห
ไปยังวะ
น่าจะไปแล้ว
โอ้ยมันมุดกลับดินไปแล้ว
ไอ้งานนี้เรางานนี้ไม่คุ้มเลยวะ
ไปกลับบ้านไอ้เหี้ย
อยู่ทำเหี้ยอะไร
โอเคครับสำรวจเกาะไดโนเสาร์ร้างกลายพันธุ์ผมว่าเราได้เราน่าจะได้เงินเยอะเลยนะคุณโอมเพราะฉะนั้นมึงจ่ายห้าพันให้กูมาโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับโยไปแล่นเรือกลับบ้านมึงรู้ไหมกูเห็นไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้เลยนะแม่งตามมายันเรือ เสียงอะไร โอม ใครอยู่ในเรือ
กูไม่รู้ อันนี้หนังสองขวัญของจริงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งหลอนจัดแม่งมืดอ่ะ
อันนี้หนังสองขวัญของจริงแล้วไอ้เฮ้ยเชี่ย
โอม อุ้ย
เออ
โอม
มา